สวยอยู่
อันนี้มันก็จะข้างหน้าก็ดูแบบ
ค่ะ
ไม่เหมือนกับอันเมื่อกี้
เราต้องใช่มันจะเป็นคนละแบบแต่เราก็ปัดซ้ายปัดขวาหวีเฉดเอา แต่มันดูเป็นไฮไลท์เก๋มากเลยพี่เจี๊ยบสวย อันนี้พี่เขาใส่เขาซื้อไปหลายทรงแล้วนะคะทุกคนพี่บางคนบอกว่าขอรักษาสิทธิ์ก่อนตั้งกล้องรอเลย มันเป็นสีไฮไลท์ค่ะเนี่ยพี่เจี๊ยบใส่สวยมากเลย น่ารักอะ่ะ เป็นอีกลุคนึงเลย ไม่ใช่ว่ายอพี่เจี๊ยบนะคะ แต่พูดถึงว่า <laughs> หนูก็รอแบบว่า เออแบบ คือเวลาเห็นคนใส่ใส่จริง ๆ อ่ะ มันดูสวยน่ะ เหมือนเราไม่ต้องไปทำไฮไลท์ทำอะไรกับผมตัวเองอะค่ะ เนี่ยคือชิ้นเดียวจบเลย รุ่นนี้สามารถตัดแต่งได้นะคะ เหมือนเวลาเราเบื่ออะไรเงี้ย เราก็ตัดสั้นตัดอะไรได้โอ้ยสวยพี่เจี๊ยบหันหลังหน่อย <laughs> ข้างหน้าเขาสวยอยู่แล้วละโอ้ยสวยมากเลยข้างหลังทรงมันสวยนะพี่เจี๊ยบ
ใช่แต่ข้างหน้ากำลัง
ใช่ ข้างหน้าต้องจัดระเบียบมันเอาให้มัน
ข้างหน้าต้องจัดระเบียบมัน
ใช่ให้มันเข้ากันกับลุคหน้าแต่หนูว่ามันได้อยู่นะแต่พี่เจี๊ยบไม่ค่อยชินกับหน้าม้ามากกว่า แต่มันน่ารักนะพี่เจี๊ยบ
หน้ามา
ต้องค่อยๆเล่นเล่นมันปัด ปัดซ้ายปัดขวาเอา
ไม่งั้นต้องไป สไลด์ข้างหน้าให้ช่างสไลด์ข้างหน้า
ให้มัน soft เข้าให้มันงุ้มเข้าใช่ไหมโอ้ยพี่เจี๊ยบยังสวยเลย
ให้มัน
<laughs> พี่เจี๊ยบกอดข้างหลังอีกทีหนึ่ง
ให้มัน ให้มัน
น่ารักมากสะบัดสะบัดหน่อยพี่เจี๊ยบสวย
เออ
เออ เออพี่เขาใส่สวยเนาะ ใครอยากได้แวะมานะคะทุกคนรุ่นนี้เป็นงานพรีเมียม คือเป็นไหมดีนะ มันจะเป็นไหมชนิดพิเศษ คือเราไม่ต้องไปทำไฮไลท์สีเนี่ยสวยมากเลย มันจะเป็นข้างในมันจะเป็นสีแบบ ออกสี ฟ้าอมม่วงเนาะพี่เจี๊ยบเนาะ
เป็นออกสีฟ้า
มัน ฟ้าฟ้า บอกไม่ถูกอะเนาะฟ้าฟ้าครามเนาะใช่ไหม
ใช่
มันสวยมากเลย เออ มันก็ดีอย่างเนาะแบบว่าเราก็สวมไปไม่ต้องไปทำสีทำอะไรให้มันกัดผม น่ารักมาก
ไม่งั้นก็อาจจะต้อง มีอีกอย่าง
สวย
เสียดายรอนมันถ้าเราจะไป
ใช่รอนมันก็เก๋ดีด้วยนะพี่เจี๊ยบรอนมันพอดีมันก็พูดถึงมันก็ไม่ได้ยาวมากอะประมาณเอวพี่เจี๊ยบพอดีเลยอะ
ใช่ไหม
สวยใช่ค่ะมันคือถ้าใส่กันแนวเนี้ยมันดูวัยรุ่นดี <laughs> นี่พี่ก็นุ่งกางเกงยีนมาด้วยพี่บอเปิ้ลขออนุญาตแบบว่ารีวิวไว้ให้น้องๆดูใครอยากได้แวะมาที่หน้าร้านนะคะทุกคนทรงนี้สวยนะแต่ว่า พี่นะไม่ค่อยได้ถ่ายลงรีวิวคือถ่ายลงอยู่นะแต่ว่าไม่ค่อยได้มีรีวิวที่เป็นแบบคนใส่สวยๆแบบนี้ให้ไว้ให้ดูเพราะว่าส่วนใหญ่น้องๆก็จะไม่ค่อยกล้ารีวิวคลิปไว้ให้เท่าไหร่เขาก็จะเขินๆอะไรอย่างนี้
ไม่ถ่ายหน้าใช้ได้
แต่อันเนี้ยสวยจริงอันนี้ต้องรักษาสิทธิ์เลยเพราะสวยมาก
อ่ะให้ถ่ายไว้
มันดูน่ารักอะพี่เจี๊ยบ
แบบ
แต่พี่เจี๊ยบก็ใส่จนชินวิกแล้วอะเนาะมันก็ดูน่ารักใช่
ชินแล้วไม่